น้ำจิ้มอยู่ อ้อมน้อยนี่รสเด็ดคักเด้พี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยเน้นหวานคือทางบ้านเฮาเด้ บ้าน น้ำจิ้มอยู่ อ้อมน้อยนี่รสเด็ดคักเด้พี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยเน้นหวานคือทางบ้านเฮาเด้ บ้าน มันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะไง ซวงพี่น้องซวง
สดจริงๆด้วย
ทำคู่มือ
ลงเม็ดจริงๆด้วย
ตำหมกหุ่งได้พี่น้องแซ่บแซ่บ ใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่ผักเยอะๆ เราก็กินคำใหญ่ๆพี่น้อง ตำหมกหุ่งได้พี่น้องแซ่บแซ่บ กับปลาเผาพี่น้อง ปลาเผา ตำบักหุ่ง ปลาเผาใส่มันอยู่กรุงเทพไม่ได้หนึ่งเขาพี่น้อง คือกิน5 บาทก็บ่หมดดอก คันอยู่บ้านก็กินเป็นกองพี่น้อง ผมอยู่นี่ก็เลยแซ่บไง ซวงพี่น้องซวง
สดจริงๆด้วย
ทำคู่มือ
ลงเม็ดจริงๆด้วย
ตำบักหุ่งปลาเผามีน้ำจิ้มพร้อม แซ่บค่ะ เอาปลาลงไปพี่น้อง ปลาใส่ลงไป ขนมเส้นจักน้อยหนึ่งมันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะมันอยู่กรุงเทพไม่ได้หนึ่งเขาพี่น้อง คือกิน5 บาทก็บ่หมดดอก คันอยู่บ้านก็กินเป็นกองพี่น้อง ผมอยู่นี่ก็เลยน้อง ใส่ขนมเส้นลงไป ตักน้ำจิ้มร้านจะเรียกไม่หมด เผ็ด ตำเองเผ็ดเอง สะใจเองพี่น้อง ไง ซวงพี่น้องซวง
สดจริงๆด้วย
ทำคู่มือ
ลงเม็ดจริงๆด้วย
กับปลาเผาพี่น้อง ปลาเผา ตำบักหุ่ง ปลาเผาใส่มันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะ ผู้ใดอยากกันมาได้จ้าอม บ้านเฮาเอิ้นผักขาพี่น้อง แต่ว่าอยู่กรุงเทพผักชะอมปะนะ แซ่บคัก คุยตำบักหุ่งคำใหญ่ตำคู่มือกินคู่มือกับบ่เบื่อพี่น้องตำบักหุ่ง ผัก กาดขาว ใบโหระพา แซ่บ ตำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ปลากับตัวบักใหญ่ บักหุ่งกับโคกบักใหญ่ ไม่กินน้ำกันนะพี่น้องแล้วน้ำจิ้ม บ่โอเคแต่ว่าอยู่นี่น้ำจิ้มเขาเจ้าโอเคเลยพี่น้อง ใหญ่ ซวงพี่น้องซวง
สดจริงๆด้วย
ตำคู่มือ
ลงเม็ดจริงๆด้วย
แซ่บนัวไม่กลัวตาย กินบ่หมดแซ่บตัวเย็นมันกินอีกมื้ออื่นยังแซ่บพี่น้อง มันอยู่กรุงเทพแม่บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้อง ซื้อกิน5 บาทก็บ่หมดดอก คันอยู่บ้านก็กินเป็นกองพี่น้อง อยู่นี่ก็เลย ตำบักหุ่งปลาเผามีน้ำจิ้มพร้อม แซ่บคัก มันอยู่กรุงเทพแม่บ่ได้นึ่งข้าวพี่น้อง ซื้อกิน5 บาทก็บ่หมดดอก คันอยู่บ้านก็กินเป็นกองพี่น้อง อยู่นี่ก็เลย มันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะอมแซ่บแซ่บ เลียมือเลย แซ่บบ่แซ่บ อันนี้คือผักขะ ผักขะหรือผักชะอม มามาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บมันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะ เอาปลาลงไปพี่น้อง ปลาใส่ลงไป ขนมเส้นจักน้อยหนึ่งพี่น้องจะเรียกไม่หมด เผ็ด ตำเองเผ็ดเอง สะใจเองพี่น้อง แซ่บ ตำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ปลากับตัวบักใหญ่ บักหุ่งกับโคกบักใหญ่ ไม่กินน้ำกันนะพี่น้องใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่ผักเยอะๆเราก็กินคำใหญ่ๆพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่ผักเยอะๆเราก็กินคำใหญ่ๆพี่น้อง แล้วน้ำจิ้ม บ่โอเคแต่ว่าอยู่นี่น้ำจิ้มเขาเจ้าโอเคเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากกันมาได้จ้า น้ำจิ้มอยู่ อ้อมน้อยนี่รสเด็ดคักเด้พี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยเน้นหวานคือทางบ้านเฮาเด้ บ้านอม บ้านเฮาเอิ้นผักขาพี่น้อง แต่ว่าอยู่กรุงเทพผักชะอมบ่นะ แซ่บคัก คุยตำบักหุ่งคำนี้แล้วน้ำจิ้ม บ่โอเคแต่ว่าอยู่นี่น้ำจิ้มเขาเจ้าโอเคเลยพี่น้อง แล้วน้ำจิ้ม บ่โอเคแต่ว่าอยู่นี่น้ำจิ้มเขาเจ้าโอเคเลยพี่น้อง แซ่บ ตำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ปลากับตัวบักใหญ่ บักหุ่งกับโคกบักใหญ่ ไม่กินน้ำกันเนอะพี่น้อง แซ่บนัวไม่กลัวตาย กินบ่หมดแซ่บตัวเย็นมันกินอีกอื่นยังแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ เลี่ยมือเลย แซ่บบ่แซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากกันมาได้จ้า แซ่บนัวไม่กลัวตาย กินบ่หมดแซ่บตัวเย็นมันกินอีกอื่นยังแซ่บพี่น้อง ไง ซวงพี่น้องซวง
สดจริงๆด้วย
ตำคู่มือ
ลงเม็ดจริงๆด้วย
ตำคู่มือกินคู่มือกับบ่เบื่อพี่น้องตำคู่ ผัก กาดขาว ใบโหระพา ตำบักหุ่งปลาเผามีน้ำจิ้มพร้อม แซ่บค่ะ อม บ้านเฮาเอิ้นผักขาพี่น้อง แต่ว่าอยู่กรุงเทพผักชะอมบ่นะ แซ่บคัก คุยตำบักหุ่งคำนี้ เอาปลาลงไปพี่น้อง ปลาใส่ลงไป ขนมเส้นจักน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ขนมเส้นลงไป ตักน้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มลงไป ใส่ผักเยอะๆเราก็กินคำใหญ่ๆพี่น้อง อม บ้านเฮาเอิ้นผักขาพี่น้อง แต่ว่าอยู่กรุงเทพผักชะอมบ่นะ แซ่บคัก คุยตำบักหุ่งคำนี้มันคายเครื่องออกมันแซ่บ อันนี้คือผักชะตำบักหุ่งปลาเผามีน้ำจิ้มพร้อม แซ่บคัก ผู้ใดอยากกันมาได้อจ้าตำบักหุ่งปลาเผามีน้ำจิ้มพร้อม แซ่บค่ะ แซ่บ ตำเองกินเองนักเลงพอพี่น้อง ปลากับตัวบักใหญ่ บักหุ่งกับโคกบักใหญ่ ไม่กินน้ำกันนะพี่น้อง แซ่บนัวไม่กลัวตาย กินบ่หมดแซ่บตู้เย็นมันกินอีกมื้ออื่นยังแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ เลียมือเลย แซ่บบ่แซ่บตำคู่มื้อกินคู่มื้อก็บ่เบื่อพี่น้องตำหุ่ง ผัก กาดขาว ใบโหระพา ไง ส่วงพี่น้องส่วง
สดจริงๆด้วย
ตำคู่มื้อ
รวมมิตรจริงๆด้วย
น้ำจิ้มอยู่ อ้อมน้อยนี่รสเด็ดคักเด้อพี่น้อง